เรื่องดวงดับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในย่านสุขาภิบาล 5 เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา โดยปกติคุณเอเป็นคนชอบดูดวงคุณเอจึงเริ่มเรียนดูไพ่ยิปซีจนดูเป็นพอสมควร และคุณเอก็ได้ไปรู้จักพี่อีกคนหนึ่งจากร้านเกมด้วยกัน ซึ่งก็ดูดวงเป็นเช่นเดียวกันแต่นับถือศาสนาคริสต์ แล้วคุณเอก็มักจะชอบนั่งดูดวงด้วยกันกับพี่คนที่รู้จักจนครั้งหนึ่งคุณเอเกิดความนึกอุตริจึงได้พูดขึ้นมาว่าถ้าอยากดูแม่นสงสัยต้องไปดูในที่เงียบๆในที่ที่ไม่มีคนเผื่อมันจะแม่นและในบริเวณนี้จะมีตึกอยู่ตึกหนึ่งที่ชั้น 5 จะเป็นชั้นที่ไม่มีคนอยู่เลยแล้วคนในย่านนั้นก็มักจะพูดกันว่าตรงชั้นนั้นผีดุ คุณเอกับพี่เลยตกลงกันว่าจะเข้าไปในชั้นที่ว่านั่นตอนตี 2จึงเตรียมเทียนกับเสื่อไปด้วยกับไปนั่งดูกันเต็มที่ซึ่งเข้าไปกันประมาณ6คน4คนนั่งล้อมวงกันเพื่อที่จะดูไพ่ยิปซีแต่อีก2คนยืนดูอยู่บริเวณชานของตึก น่าแปลกตรงที่ว่าพอจะเริ่มดูไพ่กันก็สับไพ่กันตามปกติพอเปิดไพ่ออกมาสิ่งที่คุณเอเอะใจครั้งแรกก็คืออดีตไพ่ยิปซีมันจะต้องมีไพ่อดีตปัจจุบันและอนาคตแต่คุณเอกกลับเห็นแค่อดีตปัจจุบันแต่ไม่เห็นอนาคตซึ่งเป็นไพ่ที่บอกอนาคตไม่ได้และที่สำคัญไพ่ใบที่ออกไม่ใช่ไพ่ของผู้ชายซึ่งคนที่ดูกับคุณเอเป็นผู้ชาย คุณเอจึงบอกว่ามั่วแล้วหรือเปล่าแบบนี้จึงให้พี่ลองสับไพ่ใหม่อีกทีก็ยังออกมาเป็นไพ่ผู้หญิงเหมือนเดิมคุณเอขนลุกทันทีเลยบอกว่าจะขอลองสับไพ่เองพอคุณเอสับไพ่เสร็จไพ่ที่ออกก็แทบไม่ต่างไปจากเดิมเลยแต่ความหมายยังคงเดิมพี่ที่ดูด้วยกันเลยพูดขึ้นมาว่าสงสัยจะไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ คุณเอเลยพูดว่าถ้างั้นก็คงจะเป็นของคนแถวแถวนี้แหละและคุณเอก็คิดว่าถ้าเขาอยากดูนะก็ดูให้เขาไปเลยก็เริ่มดูต่อและคุณเอก็ทายว่าคนเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่สาเหตุที่เขาเสียชีวิตคือเขาฆ่าตัวตายเพราะความรักแต่ไม่ได้ตายณที่นี้ด้วยความเป็นสัมภเวสีเขาก็จะล่องลอยไปตามที่ต่างๆจนเจอที่ที่เงียบสงบก็จะอยู่ตรงนั้นถึงได้มีประโยคที่ว่าถึงบางที่จะไม่มีคนตายแต่ถ้าไม่มีคนอยู่ก็จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ และสิ่งที่คุณเอเห็นคือเขาทุกข์ทรมานมากเนื่องจากเขาไม่สามารถไปไหนได้เพราะชีวิตเขายังจะต้องวงเวียนอยู่หลังจากดูจบคุณเอจึงพูดขึ้นมาว่าดูให้แล้วนะถ้าอยากหลุดพ้นให้ปลงและทำใจเพื่อที่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น สักครู่ที่คุณเอพูดว่านี่มันไม่ใช่ไพ่ของคนเพื่อนของคุณเอสอองคนที่ยืนอยู่ด้านหลังจึงเข้ามาอยู่ข้างๆแล้วขอดูด้วยคุณเอจึงสับไพ่อีกรอบหนึ่งคราวนี้มันไม่ใช่คนเดียวกันไพ่เปลี่ยนไปเป็นของผู้ชายแทนซึ่งคุยเอคิดว่าไม่ได้มีแค่ตนเดียวแน่ๆน่าจะมีมากกว่า10ตน พี่คนที่นั่งอยู่ด้วยก็พูดขึ้นมาว่าถ้าอยากดูกันนะก็เรียงแถวกันเข้ามาดูเลยสักครู่เสียงนกแสกก็ร้องอยู่แถวแถวบริเวณนั้นจากนั้นคุณเอก็ดูให้คนที่สองต่อคนที่สองก็ตายเพราะความรักอีกเช่นกันเป็นผู้ชายแต่ว่าฆ่าตัวตายอีกเหมือนกันและคุณเอก็ได้แต่บอกว่าให้ทำใจเพราะว่าเขาไม่สามารถหลุดออกจากบ่วงของเขาเองได้ จากนั้นจึงดูให้คนที่สามต่อเป็นผู้หญิงตายทั้งกลมสาเหตุก็มาจากความรักเช่นกันพอครบ3คนคุณเอเริ่มไม่ไหวแล้วและรู้สึกอึดอัดเหมือนได้ดูให้จริงๆจึงได้เดินกลับลงมากันตอนเดินลงมาก็ได้คุยกันและเพิ่งมาสังเกตกันว่าตรงที่นั่งดูไพ่ยิปซีกันทางตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่งและเพื่อนก็เห็นเหมือนเงาวูบๆอยู่บริเวณปลายทางเดินเยอะมากแล้วมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งหลุดพูดออกมาว่าขอบคุณครับแต่ก็ไม่รู้ว่าขอบคุณใครและเรื่องอะไร หลังจากลงมาถึงหน้าตึกพี่คนที่ดูไพ่ก็หันไปหาตึกแล้วโบกมือพร้อมกับพูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูให้ใหม่นะวันต่อมาคุณเอเลยจำเป็นต้องมาดูด้วยกันอีกครั้งในเวลาเดิมคือ 2:00 รอบนี้ไปนั่งดูกันในห้องแต่คราวนี้เอาคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งและน้องคนนี้เหมือนจะมี sixth sense ด้วย พอเริ่มเปิดไพ่กันไพ่มันก็ดูเหมือนจะมั่วๆไม่สามารถจับต้นชนปลายถูกเลยเหมือนจะเป็นผู้หญิงแต่สัญญาณเขาอ่อนมากไม่เหมือนเมื่อวานคุณเอก็เลยถามน้องว่ามีความรู้สึกอะไรบ้างไหมน้องก็ตอบว่ารู้สึกว่าเขาอยู่หน้าประตูเข้ามาไม่ได้คุณเอก็เลยงงคิดว่าใครใส่พระอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีใครใส่แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขาเข้ามาไม่ได้ คุณเอจึงพยายามดูต่อแต่ก็ดูไม่ได้จึงย้ายกลับไปนั่งกันที่เดิมเมื่อย้ายไปที่เดิมเขาก็ยังเข้ามาไม่ได้อีกจนลองกัน 2-3 ครั้งคุณเอเลยลองดูอีกทีหนึ่งตรงบันไดเลยปรากฏว่าไพ่ออกชัดเจนแต่เป็นไพ่ในลักษณะของเจ้าที่แล้วไพ่10ดาบขึ้นที่บริเวณของปัจจุบันประมาณว่าให้หยุดการกระทำนี้ แล้วพี่คนที่เป็นคริสต์บอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนเป็นทูตสวรรค์ของเขาลอยเข้ามาในหูบอกเขาว่าให้หยุดการกระทำนี้ซะเพราะว่าการที่เราไปบอกเขาแบบนี้มันเป็นเหมือนการไปทำให้เขาปลดจากกรรมที่เขาก่อขึ้นมาเหมือนไปเตือนให้เขารู้แจ้งในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดลงไปซึ่งจะทำให้กฎแห่งกรรมของเขาเสียแล้วเขาก็จะได้หลุดพ้นจากตรงนี้และไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่มันไม่ดีสำหรับเราเพราะมันเป็นกรรมที่เขาต้องชดใช้ถ้าเขาไปดีกรรมของเขาก็จะต้องมาตกที่เรา เหมือนที่คุณริวเคยพูดไว้ว่าดูอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทักคนเพราะว่าถ้าทักแล้วกรรมของคนนั้นจะตกมาที่เราและกรรมที่ว่านั่นก็มาตกที่คุณเอหลังจากนั้นคุณเอดูดวงไม่แม่นอีกเลยและมักจะโชคไม่ดีอยู่บ่อยๆและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด เรื่องสยองขวัญจากเดอะช็อคเล่าโดยคุณเอ